ณรงค์จางวางณสุรินทร์รินรินริน
อินคอนเสิร์ตณเมืองช้างพร้อมหนูเพิ่มให้อีก
อินคน ไป
พอแล้วพอแล้วไป
กลับแล้ว
ไหนพรบอก
เดี๋ยวกูอ่ะสมควรเป่าให้
เพื่อ
ไปกันเด้อ
มึง
ค่าน้ำมัน
เออเอา2,000
Thank you ตื่นใจก็เด้อหลานน้อย
ไอ้นั่น ไอ้หลานน้อย
เดี๋ยว กูจะให้มึงไปขายของ
หน้าน้อย
เออ
ค่าคอมมันตี้ขายของ
คืออย่างเขาว่าเพ้อ
มึงอ่ะไม่ควรได้ค่าคอมขนาดนี้เลยมึงขายของไม่ได้ขนาดนี้อีห่า
สิ้นเดือนหน้า อย่าลืมนะเนียงเอ้ย
ขนมปี๊บ
เนี่ยไง
สามปุก
ไปไม่ได้สามปุกโอเคทุกคนอานตี้เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณ
ไอ้บอลเจ้าของ
ผมมีผู้ใดให้พร ผมมีผู้ใดให้พรกูไปก่อน
มึงเอาลูกชิ้นให้
เดินทางปลอดภัยค่ะไปเจอกันที่บ้าน
อันเดียว
เอาสีอะไร
ไม่เอาสีแดงสิ
เพ้อไปว่าอย่างว่าหนึ่งนี่
พวก
หมายถึงว่าเป่า
เป่าครูบาอาจารย์
อ๋อเป่ามน
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยค่ะ
อีก2 อาทิตย์เจอกัน
ครับผม
ใครจะอยากเจอกับมึง
มูเจ้าบอกพี่แอนตี้เขาบอกแล้วนี่ไงเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณเด้อ
เออ
กรุงเทพเจอกันสุรินทร์
พุ่นเพิ่นกำลังสิสวดแล้วนะเพิ่นตกใจแล้วพุ่น <laughs> มันสยินเพิ่นกำลังตกใจแล้วทางพุ่น <laughs> มีซีรีส์ได้ป่ะนี่
อืม เสร็จแล้ว
ส่งขึ้นรถแน่
ไปมึงไป
ไปเดี๋ยวพาไปส่งขึ้นรถ กล้องหลัง
อ่ะ ไปให้ท็อฟฟี่พาไปส่งขึ้นรถ
ไปค่ะมุ้เจ้าค่ะเดี๋ยวพี่พาไปส่งขึ้นรถนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปส่งขึ้นรถนะคะมุ้เจ้าขานี่เขาไปบายกันแล้วนู่นกล้องหลังก่อนนะ
เดี๋ยวกูก็กลับมาอีกเพิ่มพากันมายืนเลี้ยงแถวกันส่งปู่
นี่นะคะทุกคนส่งแล้วค่ะ
เพิ่มพากันมายืนเลี้ยงแถวส่งปู่
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าน้องลาก่อนลาก่อนลา ก่อนบ่นานดอกบางอ่อนอายสิย้อนกลับคืนมา อายห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจ ยังอยู่ดอกนา ยังจำคำมาละสัญญา อ๋อเข้าท่าสิบอะไรหรือนางแต่แดแดแต่แดแดแต่แต่แดแดแต่โอ้เสียงไหล
บ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายอุ้ยดูเจเน็ตมูเจ้าเบิ้งเสือแดงนะเขาอยากกลับบ้าน บ่ได้ไปจักเทียอีดีค่ะ ก่อนจากเจ้าไป ขอสั่งไว้เพียที่ขอเงินแน่จัก1,000ขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยละแน่แน่จักหน่อยคิดฮอดอายเพียงน้อยนานนานหน่อยบอกฟังจากหวาเพลงก่อนเป็นเพลงหมอลำใช่มันเป็นเพลงหมอลำค่ะ
โอเคกลับก่อนเด้อ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะครับผม
บักเขียบที่ไปน้ำเพิ่นดีใจ
ยกมือขึ้น bye bye
เขียบเจเดนครับ bye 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 ก่อน
เจเดน bye bye
bye bye
เราจนหมดทุกเพลงแล้วยังไม่
bye bye
เจเดนครับ bye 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 ลูกไปไปอยู่สุรินทร์
โอเคอ่ะ bye bye
เจเดนครับ bye bye
เจเดน bye bye เอาบ่ไป
เอาแม่ไปน้ำ
จะแม่ไปน้ำ ถึงจักโมงเนาะวาสนา bye bye บ้านพุ่นอ่ะระเบิงทางคนยืนสองทาง
bye อานตี้ bye bye
ยกมือขึ้น bye bye เป็นความหมายว่าน้องลาก่อน ลาก็พอแล้วว่าต้องขึ้นหลายปะนั่น จ้าจ้าเดินทางปลอดภัย see you again tomorrow บอทางพี่ทางพี่ทางบุญบานพิกิต จ้าเดินทางปลอดภัยนะคะ โอเคครับโอเคครับ ส่งพี่อันตีขืนเครื่องนะครับผู้เจ้าขาอันนี้ไม่เป็นรถยนต์